สวัสดีนะครับ สวัสดี FC เชฟหนุ่มนำโชคทุกท่านนะครับผม พบกันวันนี้วันที่ 17 เช้าๆครับเช้ามืดเลย เชฟหนุ่มต้องรีบทำคลิปให้เดี๋ยว ต้อง ออกไปทำงานแต่เช้ามืดนะครับ ครับผมก่อนรับชมฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เป็นกำลังใจให้กับเชฟหนุ่มนะครับในการทำคลิป วันนี้รัฐบาลไทยนะครับ ออกเลื่อนจาก 16 มาออก 17 นะครับ เราก็จะไปกันแบบเร็วๆเลยนะครับผม สำหรับรัฐบาลไทยวันที่ 17 นะครับผม เดือน 1 นะครับ ปี 69 นะครับผม รัฐบาลไทย ใครชอบก็ตามนะครับ ไม่ชอบก็ผ่านนะครับผมเด่นนะครับ วันนี้รัฐบาลไทย สูตรของเชฟหนุ่มเด่นที่ 1 นะครับ 1 8 แล้วก็ 9 นะครับ วิ่งลูดนะครับผม วันนี้วิ่งลูดที่ 9 นะครับ จับชุดนะครับผม 1 ก็จะเป็น 1 3 1 8 1 9 นะครับ เชฟหนุ่มจะกลับไปให้เลยนะครับ จะได้ไม่ต้องไม่เยอะชุดเนาะ8 ก็จะเป็น 8 1 8 3 8 9 นะครับ 9 ก็จะเป็น 9 1 9 3 แล้วก็ 98 นะครับ กลับให้เลยนะครับผม ส่วนชุดเบิ้ลก็จะเป็น 11 นะครับ 88 แล้วก็ 99 นะครับ ส่วนชุด3ตัวนะครับผม ก็จะเป็น 9 8 1นะครับ แล้วก็จะเป็น 9 3 8นะครับ อีกชุดหนึ่งก็จะเป็น 3 9 1นะครับ ใครชอบก็ตามนะครับไม่ชอบก็ผ่าน สำหรับชุด ที่เชฟหนุ่ม เลขทูบนะครับผมที่เชฟหนุ่มเลขทูบ เลขทูบก็จะเป็นนะครับผม เลขทูบนะครับ <coughs> วันนี้ก็วิ่งลูกที่9นะครับผม9119นะครับเอาวิบวับอีกแล้ว9339อย่าลืมกลับครับ9889กลับให้แล้ว ครับผมประมาณนี้นะครับแนวทางชุด3ตัวก็981กับ938ชุดเบิ้ล99ไม่รู้มาเปล่าเนาะแต่ก็ต้องให้เบิ้ลไว้ก่อน อันนี้เลขทูบนะครับ ครับผมประมาณนี้นะครับสำหรับรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่17นะครับผมขอให้เฮงๆปังๆกันทุกท่านนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีนะครับ